ระบบป้องกันด้วยแสงเลเซอร์ หรือที่เรียกว่า Laser Weapon System เทคโนโลยีนี้ถูกพัฒนาขึ้นโดยกองทัพเรือของประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อใช้ในการป้องกันภัยคุกคาม เช่น โดรน เรือเร็ว หรือขีปนาวุธขนาดเล็ก จุดเด่นของระบบนี้คือความแม่นยำและความเร็วในการตอบสนอง เมื่อเปรียบเทียบกับอาวุธแบบดั้งเดิม เลเซอร์ไม่ต้องใช้กระสุน ไม่ต้องบรรจุกระสุนใหม่ เพียงแค่มีพลังงานไฟฟ้า ระบบก็สามารถยิงเลเซอร์ได้ทันที ตัวอาวุธทำงานโดยยิงแสงเลเซอร์พลังงานสูงไปยังเป้าหมายในระยะที่กำหนด ความร้อนจากลำแสงนี้จะทำให้เป้าหมายเสียหายหรือระเบิดได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที และต้นทุนการยิงต่อครั้งต่ำเมื่อเทียบกับจรวดต่อต้านอากาศยานที่ราคานับล้านบาทต่อครั้ง ระบบนี้ถูกติดตั้งบนเรือรบลำแรกคือเรือ USS Ponce และสามารถทดลองใช้งานจริงในภารกิจทางทะเลมาแล้ว อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีนี้ยังมีข้อจำกัดคือไม่สามารถยิงทะลุก้อนเมฆหรือฝนหนักได้ เพราะแสงเลเซอร์จะถูกกระจายตัวในชั้นบรรยากาศ ในอนาคตระบบเลเซอร์อาจถูกพัฒนาให้มีพลังทำลายสูงขึ้น และติดตั้งได้ทั้งบนเรือเครื่องบินหรือแม้แต่ยานพาหนะภาคพื้นดิน